สวัสดีครับผม น้าช้างหัวโปกครับ พอดีช่วงปีใหม่ น้าช้างได้รับของขวัญมาหนึ่งใบ หนึ่งกล่อง หรือว่า หนึ่งลังเอ้ยหนึ่งกล่องเลยเนาะพี่มนต์เนาะ
หนึ่งกล่อง
น้าช้างได้รับมาจากคนที่ฮักน้าช้างล่ะคือเขาก็ยังให้เนาะครับ คนฮักคนนั้นบ่ออกชื่อกันแล้วกันเนาะ แต่ว่าน้าช้างบ่ทันได้แกะ ตั้งแต่วันที่1มกราจนฮอดมื้อนี้วันที่7แล้วอาทิตย์หนึ่งน้าช้างมีเวลาได้แกะก็เลยสิ เปิดกล่องเบิ่งว่าข้างในมันคืออีหยังเนาะน้าช้างก็ลุ้นอยู่มาลุ้นนำกันเลยพี่น้องทุกคน อ่ะ ลุ้นเลย จากว่าน้าช้างบ่เคยได้ของขวัญนะปีใหม่ ปีใหม่นะเขาบ่เคยได้จักเทื่อนะพี่น้อง
ชิ้นแรกเหรอ
ปีนี้ได้ของขวัญชิ้นแรกในชีวิต
ป๊าด
ตั้งแต่เรียนจบ มาเด้อแต่
บ่เคยห่อเหรอบ่เคยห่อไปจับเหรอ
บ่เคยพอพร้อมนะแต่จบป.6 มา น้าช้างจบป.6 มาบ่เคยว่าจะได้ของขวัญเด้อพี่น้องโอ้แกยังแกบ่เป็นเลยพี่น้อง ปึ๊บ มาลุ้นนำกันพี่น้องเห็นแล้วแดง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  ของสิ่งนั้นนะพี่น้องนะ มันอาจสิ บอกง่ายๆว่า ดี ดีล่ะเขาจังให้เนาะ เฮาก็ต้องเป็นคนรับก็ถือว่า จะไหนพี่มนต์ ถือว่าดีล่ะมันคือของขวัญเนาะพี่น้อง
ของขวัญได้อะไรมันก็ดีใจหมด
ดีใจหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่ง
ต่อให้เป็นขนมไข่ขี้เกียจก็ดีใจ
ฮึบ รุ่นแล้วพี่น้อง น้าช้างกับบ่ฮู้คือกันได้แต่ว่าน้าช้างสิรุ่นฮึบ
<laughs>
อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเขามาดูในมือน้าช้างนี่ซื้อมา ซูมมาเลยมือกล้องฮึบ น้าช้างสิรับตาเด้อ น้าช้างตอนนี้น้าช้างบ่เห็นเด้อเบิ่งก่อนเบิ่งน้าช้างรับตาเด้อ
อุ้ยเป็นขวดขวดเป็นขวดขวด
นี่เบิ่งน้าช้างมาน้าช้างรับตาเอา
บาท โอเค
เปิดยังพี่มนต์นับ
หนึ่งสอง let's go
ของขวัญชิ้นนั้นก็คือ น้าช้างรุ่นแท้นะพี่น้องคือ
วิตามินหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮาดา ม
เฮ้ย เอาแล้วพี่น้อง มันเอาไปไหนนี่ ลูยังก็วิมลนี่
ก็อ่านดูสิมันก็มีภาษาไทยให้อ่านอยู่นะ
แอซินมิกอย่างวะ มองไม่เห็น
เขาให้บำรุงสมองเพราะว่าสมองบ่ค่อยดีปานใด
ลูเตอีบอก590 บาทต่อ ขวดด้วยพี่น้อง ทั้งเบิด นะโอ้ใกล้ๆพี่น้องมีจะขวด
กระปุกละกระปุกละ500เลยเหรอ
หนึ่งอ้าวหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้ยคนคนนั้นเด้อพี่น้องคือสิฮักนะสร้างแห้งหลักจังได้ซื้อแบบ อันนี้มันน่าสิเป็น เขาเรียกว่าอะไร
พวกวิตามินพวกอาหารเสริม
อาหารเสริม อาหารเสริมสำหรับ
ไม่เขาคิดว่าน้าช้างบ่ค่อยสมประกอบ
ผลิตภัณฑ์ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เสริมอาหาร
เสริมอาหารตรากิซซี่มิก มันคืออะไรล่ะวิมล เกี่ยวกับอะไรล่ะนี่ กล้ากินบ่เนาะบัดนี้เขาให้มาแล้วกระดินพี่น้องบ่มีฮอดใบกำกับยาบัดนี้ เอาจังไดเนาะบัดนี้ต้องได้ไปเปิด อันนี้เบิ่งล่ะพี่น้อง รับประทานครั้งละ 1-2 แคปซูล อาซ่าก็สิมองบ่เห็นเด้แต่ว่า มันเกี่ยวกับ
มันดีหมดค่ะถ้าเป็นพวกอาหารเสริมมันดีหมด
เป็นอาหารเสริม
ใช่มันบำรุงร่างกาย
มันก็คืออาหารเสริมนะพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นยารักษาโรคนะ
มันคือแบบ
มันคืออาหารเสริมโอ้ ขอบคุณคนคนนั้นนะครับคนที่ฮักน้าช้างน้าช้างก็ฮักเขาคือกันนะครับเนาะเขาได้ฝาก อาหารเสริมมาให้น้าช้างน้าช้างก็อวยพรให้กันแล้วกันนะครับว่ากับสำหรับคนที่ให้ของขวัญน้าช้างนะครับ น้าช้างก็ขอให้ คนที่ฝากของขวัญไม่น้าช้างนะครับหรือว่ามอบของขวัญให้น้าช้างจงมีอายุวรรณะสุขะพละนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใส่หลายๆนะครับเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะครับผมตลอดปีและตลอดไปด้วยสาธุครับผม
สาธุ
น้าช้างก็ปิดคลิปไปแค่นี้ครับของขวัญเล็กๆน้อยๆสุดยอด
ไหนจับขึ้นมาให้ดูหน่อยสิ
บ๊ายบาย
จับขึ้นมาให้ดูหน่อย
ฮะ
จับขึ้นมาให้ดูหน่อย
นี่ไง
โอเคบ๊ายบาย
6 ขวดครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่